วันนี้เราออกกะดึกมาหกโมงเช้าเพื่อนๆ เดี๋ยวเราต้องไปต่อกะบ่ายอีก เข้าบ่ายสองเลิกห้าทุ่มแล้วเดี๋ยวก็ ตื่นตีห้าไปเข้ากะเช้าอีกเพื่อนๆ อาทิตย์นี้เข้าสามกะวนไป เราต้องรีบทำเวลาเนี่ยฝนฝนก็ลงเม็ดปอแปะปอแปะยายกบจะรีบขึ้นหอวันนี้ได้ข้าวมันไก่สองห่อเพื่อนๆจะได้ไม่ต้องลงมา วันนี้ยายกบซื้อข้าวมันไก่สองห่อแล้วก็น้ำแข็ง กะจะนอนยาวๆ ตื่นมาบ่ายโมง รีดเสื้อผ้าอาบน้ำแล้วก็ลงมาทำงานเลยเพื่อนๆ ไม่รู้ว่าจะหลับดีไหมกลัวจะไปง่วง อากาศเย็นๆฝนตกแรงๆ อากาศเย็นจะได้หลับดีๆหน่อยเถอะ เฮ้ยหัวหน้าก็สั่งงาน เหมือนลูกน้องเป็นเครื่องจักรเลยเพื่อนๆ เดี๋ยวเข้าเช้า เดี๋ยวเข้าดึก เดี๋ยวเข้าบ่าย <laughs> เออสู้ต่อไปกับชีวิตการทำงานของ สาวโรงงานของเราเนาะเพื่อนๆเนาะ ต้องทำเพื่อเงิน จะได้เลี้ยงครอบครัว ทำไป ทำไหวอยู่ก็ทำไปก่อนเนาะเพื่อนๆเนาะ จริงๆมันก็ ไม่ค่อยได้มีอะไรมากหรอกในแผนก แต่ว่ามันสลับไปสลับมาเพื่อนๆ เวลาเขาเร่งงาน เพราะว่ายายกบทำอยู่แผนกโต๊ะโต๊ะเช็คเนาะเพื่อนๆเนาะโต๊ะเช็คก็จะจะเป็น ช่วงสุดท้ายที่แบบ packing แล้วเตรียมขายนะเพื่อนๆมันก็เลยจะ ก็เลยจะใช้ สลับไปสลับมาเนาะถ้างานไม่ทันก็ ก็ต้องทำให้เขาเนาะเวลา เขาสั่งหัวหน้าเขาสั่งมา เนี่ยจึงต้องรีบเร่ง อาบน้ำกินข้าวทำเวลารีบนอนเพื่อนๆ เพราะว่า มันไม่ได้หลับยาวขนาดนั้นเนาะไม่ได้หลับลึกหลับยาวขนาดนั้นเนาะเพื่อนๆบางครั้งหลับ สองโมงสามโมงเช้าสี่โมงเช้าเนี่ยก็ตื่นมาแล้วกว่าจะกว่าจะหลับอีกเนาะเพื่อนๆเนาะก็ใช้เวลานาน ไปจ้าฝนตกและลงเม็ดแล้ว โอ้ยเข้าร่มกันแล้ว